สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมลงหนังและอยู่กับผมแอดมินเมยงเนตแมลงหนังสตูดิโอยินดีนำเสนอการเล่าซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Haunting of Hill House บ้านกระตุกวิญญาณซึ่ง EP นี้เป็น EP ที่ 2 มีชื่อตอนว่าโลงศพเปิดโดยใน EP นี้ซีรีส์เลือกที่จะเล่าเรื่องราวของเชอรี่พี่สาวคนโตของบ้านซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเชอรี่ซ่อนความเจ็บปวดเอาไว้ในใจซึ่งมันทำให้เธอกลายเป็นคนเก็บกดและเจ้าระเบียบและใน EP นี้จะเป็นการเฉลยว่าภายในจิตใจของเชอรี่นั้นมีอะไรอยู่บ้างแต่ก่อนที่แอดมินจะเริ่มเล่าแอดมินต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแมลงหนังและแอดมินมายังเนสหน่อยนะครับและถ้าหากว่าคุณผู้ชมพร้อมกันแล้วขอเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยเปิดมาฉากแรกตอนนี้เชอรี่พยายามเกลี้ยกล่อมให้ลูกชายของลูกค้าไปงานศพคุณย่าของตัวเองในตอนนั้นเชอรี่เธอได้บอกกับลูกชายของลูกค้าว่ามันมีวิธีทำให้ร่างของคุณยายกลับมาดูดีอีกครั้งและวิธีนั้นก็คือวิธีการแต่งหน้าศพเพื่อให้คุณยายกลับมาดูสวยอีกครั้งหนึ่งและด้วยคำพูดของเชอรี่มันก็ทำให้เด็กน้อยที่กลัวคุณยายของตัวเองยอมไปงานศพจนได้เพราะถ้าคุณยายกลับมาสวยเหมือนเดิมเขาจะไม่กลัวนั่นเองโดยลูกชายของลูกค้าได้บอกกับเชอรี่ว่างั้นผมก็ไม่ต้องกลัวคุณยายอีกแล้วผมจะไปงานศพของคุณยายและตัวซีรีส์ก็พาเราย้อนกลับไปยังอดีตอีกครั้งหนึ่งในระหว่างที่โอลิเวียเธอกำลังทำการร่างแบบบ้านซึ่งเป็นแบบที่เธอตั้งใจจะใช้เป็นแบบในการ renovate บ้านฮิลเฮาส์ซึ่งในตอนนั้นดูเหมือนว่าโอลิเวียจะมีความสุขเป็นอย่างมากแต่ในระหว่างนั้นเองเชอรี่ก็เปิดประตูเข้ามาในตอนนั้นเชอรี่ได้เดินมาหาแม่ของเธอส่วนโอลิเวียเธอก็บอกกับเชอรี่ว่านี่คือแบบ renovate ของบ้านซึ่งมันจะบอกทุกอย่างว่าช่างต้องทำอะไรเพิ่มเติมกับบ้านหลังนี้บ้างนอกจากนั้นแบบบ้านที่โอลิเวียทำการร่างขึ้นมาเธอได้ทำการแบ่งแยกห้องแต่ละห้องให้กับลูกทุกคนเอาไว้แล้วในระหว่างที่โอลิเวียกำลังอธิบายแบบบ้านให้กับเชอรี่ฟังลูกสาวคนเล็กอย่างเนลก็มาเรียกเชอรี่ให้ออกไปวิ่งเล่นบริเวณหน้าบ้านกับเธอส่วนโอลิเวียเธอก็บอกกับเชอรี่ว่าลูกพาน้องออกไปเล่นหน้าบ้านเถอะเดี๋ยวแม่จะทำงานต่อจากนั้นเชอรี่เธอก็เดินมาตรงบริเวณหน้าบ้านเพื่อมาหาเนลในตอนนั้นเชอรี่เธอได้นำกล้องถ่ายรูปติดมาด้วยและเธอก็ใช้กล้องถ่ายรูปสถานที่บริเวณรอบๆบ้านแถมยังถ่ายน้องชายและน้องสาวของตัวเองไม่ว่าจะเป็นลุคเนลที่กำลังนั่งเล่นยังมีความสุขและในระหว่างที่ลุคกำลังนั่งเล่นอยู่ที่สนามหน้าบ้านลุคก็เหลือบไปเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเขาจึงได้ทำการโบกมือทักทายเธอในตอนนั้นลุครู้สึกสงสัยเป็นอย่างมากว่าเด็กผู้หญิงผมสั้นคนนี้คือใครทางด้านเชอรี่เธอก็เดินสำรวจไปทั่วบริเวณบ้านและเมื่อเชอรี่เดินไปเรื่อยๆเธอก็เจอสุสานคนตายซึ่งมีแผ่นหินปักไว้ตรงบริเวณหน้าหลุมศพและป้ายหินขนาดใหญ่มันก็มี4อันด้วยกันและแน่นอนว่าสถานที่แห่งนี้คือสุสานที่เอาไว้ฝังศพคนในตระกูลฮิวเฮาส์เชอรี่เธอจึงได้ทำการถ่ายรูปเก็บเอาไว้ด้วยและในตอนนั้นเองเชอรี่เธอก็เหลือบไปเห็นโกดังหลังหนึ่งและดูเหมือนว่าโกดังแห่งนี้มันจะเป็นโกดังที่มีไว้สำหรับเก็บของเก่าของบ้านฮิวเฮา และด้วยความสงสัยที่มันเกิดขึ้นเชอรี่เธอจึงได้เปิดประตูเข้าไปในโกดังและเชอรี่ก็เจอกับลูกแมวที่เพิ่งเกิดแต่ไม่มีวี่แววของแม่แมวเลยและดูเหมือนว่าลูกแมวพวกนี้ยังไม่ลืมตาด้วยซ้ำในตอนนั้นเชอรี่ได้เดินไปหาพวกลูกแมวและพูดขึ้นมาว่านี่แม่ของพวกเธออยู่ไหนกันจ๊ะจากนั้นเชอรี่เธอก็หยิบกล้องถ่ายรูปขึ้นมาถ่ายแต่แล้วเชอรี่ก็ต้องร้องออกมาอย่างสุดเสียงเพราะรูปที่เธอถ่ายมามันเหมือนกับว่ามีใบหน้าของคนอยู่ตรงบริเวณด้านหลังของแมวซึ่งนั่นมันก็ทำให้เชอรี่ไปตามพ่อของเธอมาดูในตอนนั้นฮิวและช่างที่มาซ่อมบ้านเขาก็เดินมาดูสิ่งที่เชอรี่นั้นถ่ายเก็บเอาไว้ที่อยู่ในโกดังเก็บของเก่าปรากฏว่ามันเป็นเพียงแค่กองดินที่มีหน้ากากสีขาวนั้นติดอยู่ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เชอรี่ลดความกลัวลงทางด้านช่างเขาก็ได้บอกกับฮิวว่าถ้าปล่อยลูกแมวที่เพิ่งลืมตาเอาไว้แบบนี้อีกไม่นานพวกหมาคงจะเอาแมวพวกนี้ไปกินหมดเมื่อเชอรี่ได้ยินดังนั้นเธอจึงบอกกับฮิวผู้เป็นพ่อว่าถ้าเป็นแบบนี้หนูขอเอาแมวพวกนี้กลับไปที่บ้านได้ไหมคะแล้วเมื่อฮิวได้ยินลูกสาวของเขานั้นขอร้องเขาจึงได้อนุญาตให้เชอรี่นำลูกแมวพวกนี้กลับไปที่บ้านและตัวซีรีส์ก็พาเรากลับมายังเหตุการณ์ปัจจุบันอีกครั้งหนึ่งเชอรี่ได้ซื้อหน้ากากให้กับลูกชายของเธอเพื่อเอาไว้ใส่ไปในงานปาร์ตี้ของพวกเด็กๆแต่ดูเหมือนว่าลูกชายของเชอรี่รู้สึกไม่ค่อยพอใจกับหน้ากากที่เชอรี่ซื้อมาให้สักเท่าไหร่โดยลูกชายของเชอรี่ได้บอกกับเชอรี่ว่าผมรู้สึกไม่ค่อยชอบไอ้หน้ากากไอ้เหยนี่เลยและในระหว่างที่สองแม่ลูกกำลังถกเถียงกันเรื่องหน้ากากสามีของเชอรี่ก็เดินเข้ามาและทำการทักทายทุกคนแต่ดูเหมือนว่าสามีของเชอรี่เขายังมีอะไรค้างคาอยู่ในใจและเขาต้องการคุยกับเชอรี่โดยด่วนซึ่งเรื่องที่สามีของเชอรี่จะคุยก็คือเรื่องบัญชีรายรับรายจ่ายซึ่งในตอนนี้ดูเหมือนว่ามันกำลังขาดดุลโดยเฉพาะในเรื่องธุรกิจเพราะครอบครัวของเชอรี่เธอทำธุรกิจเกี่ยวกับการจัดงานศพซึ่งดูเหมือนว่าเชอรี่เริ่มทำธุรกิจแบบตามใจตัวเองโดยการลดราคาสินค้าตามใจชอบซึ่งนั่นมันก็ส่งผลให้สามีของเธอเริ่มไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เชอรี่นั้นทำโดยเควินผู้เป็นสามีเขาได้บอกกับเชอรี่ว่าตอนนี้คุณรู้บ้างหรือเปล่าว่าเราได้ใช้งบประมาณเกินดุลไปมากแค่ไหนและมันอาจจะทำให้เราขาดทุนได้นะเชอรี่จากนั้นเควินเขาก็ไปหยิบเอกสารต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินให้กับเชอรี่ดูแต่ในระหว่างนั้นเองมันก็มีคนส่งพัสดุเปิดประตูเข้ามาและบอกกับเชอรี่ว่ามีพัสดุส่งมาหาเชอรี่ซึ่งเป็นพัสดุที่ด้านในมีเครื่องประดับและรูปถ่ายแม่ของเชอรี่และเมื่อเควินเห็นว่าเชอรี่มีสีหน้าที่ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นักเขาจึงรับกล่องพัสดุจากคนส่งพัสดุเอามาไว้ในมือและบอกกับเชอรี่ว่าเดี๋ยวผมจัดการให้และผมจะเอาไอ้กล่องนี้ไปไว้ชั้นใต้ดินนะและในระหว่างที่สามีของเชอรี่นำพัสดุไปเก็บเชอรี่ก็เห็นภาพของชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงโซฟากลางห้องและชูแก้วเหล้าให้กับเธอแต่นั่นมันก็เป็นเพียงแค่ชั่วพริบตาเดียวและชายคนนั้นก็หายไปและตัวซีรีส์ก็พาเราย้อนไปในตอนที่เชอรี่กำลังเซ็นเอกสารบางอย่างซึ่งเอกสารที่เชอรี่เซ็นมันคือเช็คสั่งจ่ายเงินเกี่ยวกับการที่ให้ลุคเข้าสถานบำบัดยาเสพติดในช่วงเวลานั้นสตีเวนเขาก็อยู่ด้วยและเขาก็เป็นคนเซ็นเอกสารยินยอมเพื่อให้ลุคได้เข้าไปใช้ชีวิตในสถานบำบัดในตอนแรกเชอรี่เธอก็กังวลเพราะการส่งลุคให้เข้าไปอยู่ ในสถานบำบัดมันมีค่าใช้จ่ายที่สูงเป็นอย่างมากในตอนนั้นเชอรี่เธอเป็นคนรับภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมดเพียงคนเดียวเท่านั้นหลังจากที่สตีเวนและเชอรี่เซ็นเอกสารทุกอย่างเรียบร้อยแล้วพวกเขาก็เดินออกมาจากห้องส่วนลุคที่รออยู่ด้านนอกเขาก็รู้สึกตื่นเต้นกับการเข้าไปใช้ชีวิตในสถานบำบัดเป็นอย่างมากโดยก่อนที่ลุคจะเข้าไปเขาได้บอกรักทุกคนและเขาก็สัญญากับทุกคนว่าเขาจะตั้งใจเลิกยาเสพติดจริงๆในตอนนั้นเองก็มีเจ้าหน้าที่สาวของสถานบำบัดเดินเข้ามาหาลุคและขอนำปัสสาวะของลุคไปตรวจสารเสพติดในตอนนั้นลุคเขารู้สึกกังวลเป็นอย่างมากเพราะเขานั้นกลัวว่าหากว่านำฉี่ของเขาไปตรวจสารเสพติดมันต้องเจออย่างแน่นอนทางด้านพนักงานสาวของสถานบำบัดเธอก็บอกกับลุคว่ามันอาจจะมีอยู่แล้วแต่มันจะมากหรือน้อยก็ไม่เป็นไรในตอนนั้นลุคได้เข้าไปกอดทุกคนซึ่งฉากนี้มันก็ทำให้เราเห็นว่าทุกคนนั้นอยากให้ลุคกลับตัวกลับใจเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่เพื่อจะได้กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันแบบพี่น้องพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้งหนึ่งในก่อนที่ลุคจะเดินไปตรวจสารเสพติดเขาได้บอกลาเชอรี่บอกลาน้องสาวอย่างเนลยิ้มให้กับทีโอและบอกลาพี่ชายคนโตอย่างสตีเวนในตอนนั้นความรู้สึกของสตีเวนเขามีความหวังว่าลุคจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองและกลับตัวเป็นคนใหม่ได้ตัดฉากกลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันในระหว่างที่เชอรี่กำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานเธอก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างและดูเหมือนว่ามันจะเป็นสมุดเช็คที่มีการสั่งจ่ายเป็นชื่อของเควินแต่ที่มันน่าแปลกใจก็คือมันมีการใช้ไปหลายใบมากแต่เชอรี่ก็เลือกจะเก็บความสงสัยนั้นเอาไว้และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาอาหารเย็นทุกคนต่างมานั่งที่โต๊ะอาหารและรับประทานอาหารร่วมกันแต่ในตอนนั้นเชอรี่ได้มองมาที่เควินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยที่อยู่ในใจเมื่อมื้อค่ำนั้นจบลงในระหว่างที่เชอรี่กำลังล้างจานซึ่งในตอนนั้นทีโอก็อยู่ด้วยจู่ๆเชอรี่ก็พูดขึ้นมาว่าไม่รู้สินะฉันว่ามันแปลกๆฉันเจอสมุดบัญชีและเช็คที่มีชื่อสั่งจ่ายเป็นชื่อของเควินซึ่งที่จริงแล้วเรามีเพียงแค่บัญชีคู่และเช็คที่ต้องเซ็นร่วมเท่านั้นและฉันก็เจอบัญชีนั้นอยู่ในกระเป๋าของเขาทางด้านทีโอเธอก็บอกว่านี่เธอค้นกระเป๋าของเขาอย่างนั้นหรอส่วนเชอรี่ก็บอกว่าเปล่าฉันแค่จะหาสรุปยอดไตรมาสแต่ฉันก็ไม่เจอมันเข้าทางด้านทีโอก็ได้บอกกับเชอรี่ว่าเธอก็ลองถามเขาดูสิมันไม่มีอะไรหรอกนะทางด้านเชอรี่เธอก็บอกกับทีโอว่าไม่รู้สินะแต่พี่ว่ามันแปลกๆทางด้านทีโอก็บอกว่าโอเคถ้าแบบนั้นพี่ก็ปล่อยจินตนาการให้มันพัฒนาเป็นความกังวลแล้วกันและในวันหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นเรื่องเลวร้ายที่สุดก็ได้ในระหว่างนั้นเองลูกสาวตัวน้อยของเชอรี่ก็เดินเข้ามาและบอกกับแม่ของเธอว่าหนูขอกินนมล้างปากได้ไหมคะทางด้านเชอรี่เธอก็ถามกับลูกของเธอว่านี่ลูกกินอาหารหมดแล้วใช่ไหมจากนั้นเชอรี่ก็เดินไปที่ตู้เย็นและหยิบนมออกมาให้ลูกสาวของเธอและตัวซีรีส์ก็พาเราย้อนกลับไปยังอดีตอีกครั้งหนึ่งซึ่งในตอนนี้เชอรี่ในวัยเด็กได้นำแมวทั้งหมดที่เธอเจอในโรงเก็บของเก่าของบ้านฮิวเฮาส์เข้ามาในตัวบ้านและนำกล่องมาใส่แมวพวกนั้นเอาไว้ในตอนนั้นเชอรี่ได้ทำการป้อนนมให้กับลูกแมวแต่ละตัวซึ่งตอนนั้นเนลและลุคก็อยู่ด้วยและในช่วงกลางดึกนั่นเองทีโอพี่สาวคนรองก็เปิดประตูเข้ามาในห้องนอนของเชอรี่และถามกับเชอรี่ว่านี่พี่ต้องการอะไรและทำไมต้องทำเสียงดังแบบนั้นด้วยและถ้าฟังจากน้ำเสียงและดูจากท่าทางของทีโอ ดูเหมือนว่าตอนนี้ทีโอเธอจะโมโหเป็นอย่างมากเพราะเธอนั้นคิดว่าพี่สาวอย่างเชอรี่ทุบผนังห้องเพื่อทำให้เกิดเสียงดังและต้องการแกล้งเธอส่วนเชอรี่ที่กำลังนอนหลับอยู่เธอก็ลุกขึ้นมาจากเตียงและบอกว่าพี่ไม่ได้ทุบกำแพงเพื่อให้เกิดเสียงดังเพื่อแกล้งเธอนะทีโอเธอน่าทีโอเธอจึงได้ถามเชอรี่ว่าแล้วใครเป็นคนทำล่ะถ้าอย่างนั้นแต่ในระหว่างนั้นเองมันก็มีเสียงเคาะจากกำแพงด้านข้างดังขึ้นมาเป็นระลอกด้วยเสียงดังนั้นเริ่มต้นตั้งแต่ขอบประตูและหลังจากนั้นมันก็ดังไปทั่วห้องแถมมันยังดังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆในตอนนั้นเฟอร์นิเจอร์กรอบรูปทุกอย่างต่างก็สั่นไหวไปหมดในตอนนั้นสองพี่น้องต่างก็วิ่งเข้ามากอดกันบนที่นอนและกรีดออกมาอย่างสุดเสียงและด้วยเสียงกรีดของสองสาวนั่นเองมันก็ทำให้ฮิวผู้เป็นพ่อได้ยินเสียงเขาจึงได้เดินเข้ามาดูในตอนนั้นเชอรี่และทีโอทั้งคู่กำลังอยู่ในอาการหวาดกลัวสองสาวจึงได้บอกพ่อของเธอว่าผนังทุกด้านมันมีเสียงทุบดังไปทั่วเลยค่ะพ่อได้ยินเสียงพวกนั้นหรือเปล่าทางด้านฮิวเขาจึงได้บอกกับลูกๆของเขาว่าพ่อไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลยในตอนนั้นฮิวได้นั่งลงบนเตียงนอนและบอกลูกๆของเขาว่าไม่น่าจะเป็นเสียงจากท่อน้ำร้อนที่เกิดการขยายตัวจนทำให้เกิดเสียงดังก็ได้นะลูกแล้วอีกอย่างบ้านหลังนี้มันก็เก่ามากๆแล้วแต่จู่ๆฮิวเขาก็หยุดพูดไปดื้อๆจากนั้นฮิวก็มองมาที่ทีโอและเชอรี่และปากของฮิวก็เริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆแล้วฮิวก็กรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียงแล้วเชอรี่ก็สะดุ้งตื่นซึ่งนั่นมันก็ทำให้เรารู้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมันเป็นความฝันของเชอรี่ที่มันเกิดขึ้นจากความทรงจำในครั้งอดีตของเธอนั่นเองและในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองเสียงมือถือของเชอรี่มันก็ดังขึ้นและคนที่โทรเข้ามาก็คือสตีเวนด้วยหลังจากที่สตีเวนได้เจอกับเนลด้วยการตกใจกลัวเขาก็ยังนั่งอยู่ตรงจุดเดิมโดยสตีเวนเขาได้โทรมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เขาเจอให้กับเชอรี่ฟังโดยเขาได้บอกกับเชอรี่ว่าพ่อโทรมาหาฉันและพ่อก็บอกว่าเนลเธอกลับไปที่บ้านฮิวเฮาส์และตอนนี้เนลน้องสาวของเราก็เสียชีวิตแล้วเมื่อเชอรี่ได้ยินดังนั้นสิ่งแรกที่เธอรู้สึกก็คือทำไมพ่อไม่โทรมาบอกเธอเป็นคนแรกในตอนนั้นเชอรี่เธอรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่น้องสาวอย่างเนลนั้นจากโลกใบนี้ไปแล้วจากนั้นตัวซีรีส์ก็พาเราย้อนกลับไปยังอดีตอีกครั้งหนึ่งในเช้าวันรุ่งขึ้นเชอรี่เธอได้ลุกขึ้นจากที่นอนเพื่อมาดูแมวสุดที่รักของเธอที่มีทั้งหมด5ตัวแต่ปรากฏว่าเมื่อเชอรี่ก้มลงดูภายในกล่องเลี้ยงแมวปรากฏว่ามันมีแมวตายไป1ตัวฮิวจึงได้พาเชอรี่นำแมวตัวนั้นไปฝังบริเวณหน้าบ้านในระหว่างที่ฮิวกำลังใช้เสียมขุดดินผู้เป็นแม่อย่างโอลิเวียเธอก็สอนวิธีไว้อาลัยรำลึกถึงการสูญเสียกับสิ่งที่เรารักให้กับลูกสาวของเธออย่างเชอรี่ซึ่งฉากนี้มันก็ทำให้เราเห็นว่านี่คือครั้งแรกที่เชอรี่รู้สึกถึงการสูญเสียสิ่งที่ตัวเองรักซึ่งตอนนี้ฮิวและโอลิเวียพวกเขาพยายามสอนให้เชอรี่ยอมรับกับความรู้สึกในการสูญเสียให้ได้ในตอนนั้นโบลิเวียเธอได้นำแมวที่ตายมาใส่เอาไว้ในกล่องและทำให้มันดูดีและดูไม่น่ากลัวจนเกินไปโดยเชอรี่เธอได้เปิดกล่องใบนั้นออกมาเพื่อดูแมวตัวโปรดที่ตายไปของเธอซึ่งมันนอนแน่นิ่งอยู่ในกล่องทางด้านโบลิเวียเธอก็บอกลูกสาวของเธอว่าอยากจะพูดอะไรถึงมันหน่อยไหมแต่ทว่าในตอนนั้นเชอรี่เธอกลับสังเกตเห็นอะไรบางอย่างเพราะเธอรู้สึกว่า แมวตัวนั้นไม่ยังขยับได้และยังหายใจอยู่ทางด้านโอลิเวียในตอนนั้นเธอพยายามสอนให้ลูกนั้นกล่าวคำไว้อาลัยกับแมวตัวนั้นแต่ในตอนนั้นเชอรี่เธอกลับอุ้มแมวที่อยู่ในกล่องขึ้นมาดูเพราะเธอนั้นคิดว่าแมวตัวนั้นมันยังหายใจอยู่แต่แล้วมันก็มีแมลงตัวหนึ่งออกมาจากปากของแมวตัวนั้นจากนั้นมันก็ไต่มาที่แขนของเชอรี่ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เชอรี่กลัวเป็นอย่างมากและเธอก็ร้องออกมาอย่างสุดเสียงเชอรี่ปล่อยมือจากแมวตัวนั้นในทันทีและตัวซีรีก็พาเรากลับมายังเหตุการณ์ปัจจุบันตอนนี้เชอรี่เธออยู่ในห้องแต่งหน้าศพกับผู้ช่วยและศพที่จะเข้ามาใช้บริการในการแต่งหน้าศพร้านของเธอก็คือน้องสาวสุดที่รักของเธออย่างเนลนั่นเองในความรู้สึกของเชอรี่ตอนนั้นเธออยากเป็นคนแต่งหน้าศพให้กับน้องสาวของตัวเองเธอจึงได้บอกผู้ช่วยของเธอว่าให้พาร่างของเนลมาที่นี่แล้วเมื่อคุยธุระกับผู้ช่วยแต่งหน้าศพเสร็จจากนั้นเชอรี่เธอก็มาคุยกับเรื่องการจัดงานศพให้กับเนลกับสามีของเธอซึ่งตอนนั้นทีโอก็อยู่ด้วยแต่ดูเหมือนว่าเควินเขาจะไม่เห็นด้วยกับการจัดงานศพของเนลโดยเควินเขาได้บอกกับเชอรี่ว่าส่งเนลไปหาแครายดีไหมพวกเขาจะดูแลเนลอย่างดีและเมื่อเชอรี่ได้ยินดังนั้นเธอจึงได้บอกเควินว่าฉันต้องการจัดงานศพให้เนลจบนะซึ่งนั่นมันก็ทำให้เควินถึงกับพูดไม่ออกทางด้านทีโอที่อยู่ภายในห้องนั้นด้วยเธอก็พูดขึ้นมาว่าตอนนี้ลุคคงไม่รู้เรื่องว่าเนลนั่นเสียชีวิตไปแล้วและเขาก็คงไม่มางานศพของเนลอย่างแน่นอนส่วนเชอรี่เธอก็บอกกับทีโอว่าลุคต้องมาอย่างแน่นอนเพราะเขาได้ออกจากสถานบำบัดเป็นที่เรียบร้อยและเมื่อทีโอได้ยินดังนั้นเธอจึงได้พูดขึ้นมาว่าถ้างั้นลุคต้องมาแน่ตัดฉากมาที่งานศพของคุณยายลูกค้าของเชอรี่ดูเหมือนว่าในตอนนั้นเด็กน้อยที่เป็นลูกชายของลูกค้าจะไม่ยอมไปดูหน้าศพของคุณยายในตอนนั้นเชอรี่เธอพยายามเข้าไปเกลี้ยกล่อมเด็กน้อยเพื่อให้ไปบอกลาคุณยายเป็นครั้งสุดท้ายโดยตัวซีรีส์ได้ทำการเปรียบเทียบให้เราเห็นว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันคล้ายกับในตอนที่โอลิเวียแม่ของเชอรี่นั้นเสียชีวิตเชอรี่เธอก็ไม่อยากไปร่วมงานศพของแม่ตัวเองสักเท่าไหร่เพราะเชอรี่นั้นคิดว่าสภาพศพของคนที่ตายแล้วมันคงไม่น่าดูทำให้เชอรี่ไม่กล้าไปดูศพของแม่ตัวเองภายในหัวใจของเชอรี่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความหวาดระแวงแต่ในระหว่างนั้นเองมันก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือของเชอรี่เอาไว้แล้วจูงมือเชอรี่เข้าไปในงานศพแม่ของเธอตัดกลับมายังเหตุการณ์ปัจจุบันในตอนนั้นเชอรี่ได้นำรูปถ่ายพรีเวดดิ้งของเนลและเจ้าบ่าวผิวสีขึ้นมาดูซึ่งในตอนนั้นเนลเธอดูมีความสุขเป็นอย่างมากเชอรี่จึงได้บอกกับผู้ช่วยทำศพและสามีของเธอว่าตอนนี้เธอต้องการจัดงานศพของเนลน้องสาวอันเป็นสุดที่รักของเธอให้เหมือนกับตอนที่เนลนั้นแต่งงานแต่ในตอนนั้นเควินและผู้ช่วยทำศพของเธอก็ถึงกับงงเพราะด้วยสภาพศพของเนลมันมีทั้งเลือดคั่งรอยจากแมลงแถมคอยังหักอีกด้วยซึ่งมันยากเอามากๆที่จะทำให้เนลกลับมาสวยเหมือนตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่และไม่ว่าเควินจะเห็นด้วยหรือไม่ก็แล้วแต่เชอรี่ก็ยังยืนยันว่าเธอจะเป็นคนทำศพของเนลด้วยตัวเองและหลังจากนั้นไม่กี่นาทีศพของเนลก็มาถึงในตอนนั้นเควินเชอรี่และทีโอ ต่างก็มายืนรอศพของเนลอยู่ที่หน้าบ้านและถ้าหากว่าเรามองในแง่มุมของพี่สาวหัวใจของเชอรี่คงแทบจะแตกสลายเลยทีเดียวเพราะทุกครั้งที่เชอรี่นั้นเจอเนลพวกเธอมักจะโอบกอดกันอยู่เสมอแต่ครั้งนี้เนลกลับมาในสภาพที่ไร้วิญญาณในระหว่างที่ผู้ช่วยของเชอรี่กำลังนำศพของเนลลงจากรถทีโอก็บอกกับเชอรี่ว่าฉันไปก่อนนะโทษทีนะเชอรี่ฉันไม่ไหวจากนั้นทีโอเธอก็เดินไปขึ้นรถและขับรถออกไปในทันทีและแล้วเชอรี่กับผู้ช่วยของเธอก็นำร่างของเนลลงไปที่ห้องแต่งหน้าศพซึ่งอยู่ที่ชั้นใต้ดินบ้านของเชอรี่และเมื่อผู้ช่วยของเธอออกไปแล้วเชอรี่เธอก็ได้ทำการเปิดถุงที่ห่อหุ้มศพของเนลออกในตอนแรกเชอรี่เธอก็ไม่กล้ามองไปที่หน้าศพของเนลเพราะเธอนั้นกลัวว่าเธอจะทำใจไม่ได้แต่แล้วด้วยความเป็นพี่สาวเมื่อเธอจ้องมองไปที่หน้าของเนลเธอก็นึกถึงอดีตในช่วงที่พวกเธออยู่ในวัยเด็กและพักอาศัยอยู่ที่บ้านฮิวเฮาส์ในตอนนั้นสองพี่น้องกำลังถือขวดนมเพื่อเตรียมไปป้อนให้เนลโดยเนลได้บอกกับเชอรี่ว่าหนูขอป้อนนมแมวพวกนั้นได้ไหมคะซึ่งในตอนนั้นเชอรี่เธอก็อนุญาตและสองพี่น้องก็เดินตรงไปยังกล่องเลี้ยงแมวซึ่งในตอนนั้นยังเหลือแมวอีก4ตัวในตอนแรกเชอรี่คิดว่าแมวทั้ง4ตัวกำลังนอนหลับเธอจึงพยายามปลุกพวกมันแต่ก็ไม่มีแมวตัวไหนตื่นโดยเชอรี่เธอได้จับลูกแมวตัวหนึ่งขึ้นมาและในขณะเดียวกันนั่นเองลูกแมวตัวนั้นมันก็เริ่มขยับแล้วก็มีลูกตาสีขาวปนออกมาจากเบ้าตาซึ่งนั่นมันก็ทำให้เชอรี่ตกใจกลัวเป็นอย่างมากเชอรี่จึงร้องกรีดออกมาแบบสุดเสียงและตัวซีรีก็พาเราย้อนมายังห้องทำศพซึ่งในตอนนั้นเชอรี่กำลังเริ่มแต่งหน้าศพให้กับเนลน้องสาวของเธอแต่ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นสตีเวนก็โทรเข้ามาโดยเชอรี่เธอได้บอกกับสตีเวนว่าเธอจะจัดงานศพของเนลที่บ้านของเธอและสตีเวนก็มีหน้าที่ในการพาทุกคนมาที่นี่ไม่ว่าจะเป็นลุคและฮิวผู้เป็นพ่อให้มารวมตัวกันที่งานศพของเนลในตอนนั้นสตีเวนเขาได้บอกกับเชอรี่ว่าเฮ้เชอรี่ดูเธอจะกดดันตัวเองมากเกินไปเธอต้องมีเวลาให้เศร้าบ้างนะส่วนเชอรี่เธอก็บอกกับสตีเวนว่าอย่ามาพูดกับฉันแบบนี้ทางด้านสตีเวนเขาก็ได้บอกกับเชอรี่ว่าตอนนี้เราไม่รู้ว่าลุคอยู่ไหนและเรากำลังตามหาตัวลุคอยู่ส่วนเชอรี่เธอก็บอกกับสตีเวนว่านายกับพ่ออย่างนั้นหรอสตีฟนายรู้ไหมว่าตอนนี้ฉันกำลังทำอะไรอยู่ฉันกำลังล้วงหน้าอกน้องสาวของเราเพื่อดึงเอาเครื่องในของน้องเราออกมาศพที่ชันสูตรแล้วมันต้องทำแบบนี้และฉันต้องเอามันออกไปส่วนนายไปพาสองคนนั้นไปที่สนามบินให้ได้ไปจัดการให้เรียบร้อยจากนั้นเชอรี่เธอก็วางสายใส่สตีเวนทางด้านสตีเวนเขาก็หันมาบอกกับลีภรรยาของเขาว่าเชอรี่จะแต่งศพของเนลเองทางด้านลีก็บอกว่าเธอไม่น่าจะทำงั้นนะแต่เรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้ดูเหมือนว่าในช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาพักยกระหว่างสตีเวนกับลีภรรยาของสตีเวนเพราะเนื่องจากว่าน้องสาวอันเป็นสุดที่รักของครอบครัวได้จากโลกนี้ไปแล้วจากนั้นตัวซีรีส์ก็พาเราย้อนกลับไปยังอดีตในตอนนั้นโอลิเวียได้เข้ามาหาเชอรี่ที่ห้องนอนโดยเธอพยายามอธิบายให้กับเชอรี่ฟังว่าการที่เธอไม่อยากให้เชอรี่เลี้ยงแมวพวกนั้นเพราะว่าแมวทุกตัวมันป่วยและเธอก็อยากให้เชอรี่ยกแมวพวกนั้นให้กับคนอื่นที่พร้อมมากกว่านี้แต่ในตอนนั้นดูเหมือนว่าเชอรี่จะไม่ค่อยพอใจกับคำพูดแม่ของเธอเธอจึงได้ตวาดใส่โอลิเวียผู้เป็นแม่และด้วยพฤติกรรมแบบนั้น มันก็ทำให้โอลิเวียผู้เป็นแม่มีอาการปวดหัวกำเริบขึ้นมาโดยโอลิเวียเธอพยายามบอกให้เชอรี่นั้นหยุดหยุดนะหยุดนะลูกหยุดตวาดใส่แม่เดี๋ยวนี้แล้วโอลิเวียเธอก็รีบออกไปจากห้องนอนของเชอรี่และกลับไปที่ห้องนอนของตัวเองซึ่งในตอนนั้นฮิวเขากำลังนอนอ่านหนังสืออยู่บนเตียงนอนโอลิเวียเธอจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับเชอรี่ให้กับฮิวฟังแต่ฮิวก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนักเพราะตัวของฮิวเองเขาก็พยายามคุยเรื่องลูกแมวที่ตายไปกับเชอรี่อยู่แล้วซึ่งจากคำพูดของฮิวนั่นเองมันก็ทำให้โอลิเวียรู้สึกหงุดหงิดใจขึ้นมาเธอจึงได้บอกกับฮิวว่าเป็นเพราะฮิวนั่นแหละที่อนุญาตให้เชอรี่นำแมวพวกนี้กลับมาที่บ้านเรื่องราวทุกอย่างมันถึงเป็นแบบนี้เพราะแมวพวกนี้มันป่วยแล้วถ้าหากมาแมวพวกนี้มันตายมันจะสร้างบาดแผลเล็กๆภายในใจของลูกและฉากนี้มันก็ทำให้เรารู้ว่าฮิวและโอลิเวียเลี้ยงลูกเหมือนกับไข่ในหินนั่นเองพวกเขานั้นคอยดูแลและปกป้องลูกทุกอย่างจากสิ่งรอบข้างและตัวเชอรี่ก็พาเราย้อนกลับมายังปัจจุบันด้วยเชอรี่เธอพยายามแต่งหน้าศพของเนลให้กลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งในตอนนั้นเชอรี่ได้ทำการถลกหนังศีรษะของน้องสาวอันเป็นสุดที่รักของเธอและเย็บกลับเข้าไปใหม่ซึ่งเอาเข้าจริงๆฉากนี้ก็น่ากลัวไม่แพ้หนังสยองขวัญเหมือนกันนะครับแต่ในระหว่างนั้นเองเชอรี่เธอก็รู้สึกว่ามีใครบางคนมาจ้องมองที่เธอเชอรี่จึงได้เปิดประตูออกไปยังด้านนอกและเธอก็พบว่าคนที่แอบมามองเธอก็คือลูกชายกับลูกสาวของเธอนั่นเองและตอนนี้พวกเขานั้นรู้แล้วว่าน้าเนลของพวกเขาได้จากโลกนี้ไปแล้วในตอนนั้นลูกๆของเชอรี่ก็อยากบอกลาน้าเนลเป็นครั้งสุดท้ายและอยากจะช่วยให้น้าเนลกลับมาสวยอีกครั้งหนึ่งส่วนเชอรี่เธอก็บอกกับลูกๆของเธอว่าถ้าลูกๆอยากจะช่วยให้น้าเนลกลับมาสวยอีกครั้งหนึ่งงั้นพวกลูกก็ต้องช่วยการเลือกลูกของน้าเนลที่สวยที่สุดเอามาไว้สำหรับเป็นแบบแต่งหน้าและตัวเชอรี่ก็พาเราย้อนกลับไปในช่วงงานแต่งของเนลซึ่งในตอนนั้นคนที่แต่งหน้าให้กับเจ้าสาวก็คือเชอรี่พี่สาวของเนลนั่นเองในระหว่างที่เชอรี่กำลังชมน้องสาวของตัวเองว่าสวยเอามากๆสตีเวนผู้เป็นพี่ชายก็เปิดประตูเข้ามาเนลจึงได้ถามกับสตีเวนว่าตอนนี้เจ้าบ่าวของเธอเป็นยังไงบ้างทางด้านสตีเวนเมื่อเขาเห็นความสวยของน้องสาวเขาจึงได้ล้อเล่นกับน้องสาวของเขาว่าตอนนี้พี่จับอาเธอร์เจ้าบ่าวของเธอล่ามโซ่เอาไว้แล้วเธอไม่ต้องห่วงเขาหรอกเนลจึงได้บอกสตีเวนว่าเอาดีๆสตีเวนเขาจึงยิ้มออกมาและบอกกับเนลว่าวันนี้เธอสวยมากเนลดูเหมือนว่าตอนนี้อาเธอร์จะเป็นผู้ชายที่มีความสุขที่สุดในโลกแต่ถ้าหากว่าเธอนั้นเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาก็บอกพี่แล้วกันพี่จะได้ไปสตาร์ทรถรอเราจะได้หนีออกไปจากที่นี่ในระหว่างที่ทุกคนกำลังหัวเราะกันอย่างมีความสุขเชอรี่ก็เหลือบไปมองที่หน้าต่างแล้วเธอก็เห็นชายคนหนึ่งกำลังลงจากแท็กซี่และชายคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนลุกนั่นเองเมื่อเชอรี่เห็นดังนั้นเธอจึงรีบออกไปจากห้องและเดินตรงไปหาลุกในตอนนั้นเชอรี่เธอได้บอกกับลุกว่านี่นายมาที่นี่ทำไมทางด้านลุกผู้เป็นน้องชายเขาก็ได้บอกกับเชอรี่ว่าผมอยากจะมาแสดงความยินดีกับเนลทางด้านเชอรี่ในระหว่างที่เธอกำลังพิจารณาสภาพของลุกน้องชายคนสุดท้องของเธอที่มีสภาพไม่ต่างจากขี้ยาเธอจึงเดาได้ทันทีว่าการที่ลุกมาที่นี่เพราะลุกต้องการเพียงแค่เงินเพื่อนำไปซื้อยามาเสพเพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่สามารถควบคุมชีวิตของเขาได้ในตอนนั้นเชอรี่เธอได้ทำการควักเงินออกมาและยื่นให้กับลุกและเชอรี่ก็บอกกับลุกไปว่า นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พี่ให้เธอและเธอก็ไม่ต้องกลับมาที่นี่อีกซึ่งเอาตามหลักความจริงแล้วลุคเขาไม่สามารถทำในสิ่งที่รับปากกับเชอรี่ได้เพราะตอนนี้เขาไม่ได้ทำงานแถมเขายังไม่มีเงินสักบาทแล้วถ้าหากว่าเขาเกิดอยากยาเสพติดขึ้นมาเขาต้องกลับมาที่นี่อีกแน่นอนและเมื่อลุคได้รับเงินจากเชอรี่เขาก็รีบเดินออกไปในทันทีและเชอรี่ก็กลับมาแต่งหน้าให้กับเนลในตอนนั้นเนลเธอได้ถามกับพี่สาวอย่างเชอรี่ว่ามีอะไรหรือเปล่าแต่เชอรี่ก็บอกกับน้องสาวของเธอว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีงานเธอต้อง perfect อยู่แล้วส่วนเนลก็บอกกับเชอรี่ว่ามันก็เกือบ perfect ตัดฉากมายังเหตุการณ์ปัจจุบันในระหว่างที่เชอรี่กำลังพยายามแต่งหน้าศพของเนลซึ่งในตอนนั้นมันใกล้จะเสร็จแล้วเพราะใบหน้าอันยับเยินของเนลตอนนี้ได้กลับมาสวยอีกครั้งหนึ่งแต่ในระหว่างนั้นเองแปรงแต่งหน้าศพที่เชอรี่ใช้ในการปัดแก้มของเนลมันก็หลุดออกจากมือของเธอและเชอรี่เธอก็ร้องไห้ออกมาในตอนนั้นเชอรี่ได้มองไปที่ใบหน้าอันไร้วิญญาณของเนลและบอกว่าพี่ขอโทษเนลแต่ในจังหวะนั้นเองมันก็มีแมลงตัวหนึ่งมุดออกมาจากปากของเนลแล้วมันมีลักษณะเดียวกันกับแมลงที่ออกมาจากปากของแมวที่เชอรี่นั้นเก็บมาเลี้ยงในตอนที่เธอยังเป็นเด็กดูเหมือนว่าฉากนี้ซีรีส์ต้องการให้เราเห็นว่าสิ่งที่อยู่ภายในใจของเชอรี่มาตลอดซึ่งเป็นสิ่งที่เธอยอมรับไม่ได้นั่นก็คือการจากไปของคนที่เรารักจากนั้นตัวซีรีส์ก็พาเราย้อนกลับไปยังอดีตอีกครั้งหนึ่งซึ่งในช่วงเวลานั้นมันคือช่วงเวลาที่เชอรี่อยู่ในงานศพแม่ของตัวเองแล้วก็มีชายปริศนาคนหนึ่งจูงมือเชอรี่เดินตรงไปที่โลงศพแม่ของเธอในตอนแรกเชอรี่เธอแทบจะไม่กล้ามองศพแม่ของตัวเองเลยเพราะเชอรี่นั้นคิดว่าสภาพศพของคนตายมันคงไม่น่าดูเหมือนตอนที่แม่นั้นยังมีชีวิตอยู่โดยเชอรี่เธอพยายามหลับตาแต่แล้วเมื่อเชอรี่ลืมตาดูปรากฏว่าโอลิเวียผู้เป็นแม่ที่นอนอยู่ในโลงศพนั้นดูสวยเป็นอย่างมากซึ่งมันเหมือนกับว่าตอนนี้ผู้เป็นแม่ของเชอรี่กำลังนอนหลับอยู่แค่นั้นเองเมื่อเชอรี่เห็นดังนั้นเธอจึงได้ถามกับชายปริศนาที่เป็นคนจูงเธอเข้ามาว่านี่พี่เป็นคนทำอย่างนั้นหรอส่วนชายปริศนาที่ไว้หนวดเขาก็หันมาบอกกับเชอรี่ว่าใช่ฉันเป็นคนทำเองเชอรี่จึงได้ถามกับชายปริศนาไว้หนวดว่าแล้วพี่ทำได้ยังไงทำไมแม่ของหนูถึงกลับมาสวยได้จากเหตุการณ์ในอดีตข้างต้นตอนนี้เชอรี่ที่กำลังจ้องมองไปที่ใบหน้าของน้องสาวตัวเองซึ่งในตอนนั้นเธอไม่คิดเลยว่าเธอจะต้องมาแต่งหน้าศพให้กับน้องสาวของตัวเองจากนั้นเชอรี่เธอก็หยิบรูปถ่ายของเนลซึ่งเป็นรูปถ่ายในตอนที่เนลนั้นสวมชุดเจ้าสาวขึ้นมาเปรียบเทียบกับสภาพศพของเนลในตอนนี้และเมื่อเชอรี่เห็นว่าตอนนี้ใบหน้าของเนลนั้นดูสวยเหมือนกับตอนที่เนลนั้นยังมีชีวิตอยู่เชอรี่เธอจึงทำการเก็บอุปกรณ์ปิดไฟและกำลังจะปิดประตูออกไปจากห้องแต่แล้วในจังหวะเดียวกันนั่นเองเชอรี่เธอก็เห็นว่ามีศพอีกศพหนึ่งอยู่บนเตียงและศพนั้นก็ไม่ใช่ศพของใครที่ไหนเพราะมันเป็นศพของโอลิเวียผู้เป็นแม่ของเธอนั่นเองและในตอนนั้นดูเหมือนว่าโอลิเวียผู้เป็นแม่ของเชอรี่ได้ถือกล่องบางอย่างเอาไว้ในมือซึ่งกล่องใบนี้มันดูคล้ายกับกล่องที่โอลิเวียนำมาใส่แมวให้กับเชอรี่ซึ่งฉากนี้มันก็น่ากลัวเป็นอย่างมากและเมื่อเชอรี่เห็นดังนั้นเธอจึงรีบเปิดสวิตช์ไฟในทันทีปรากฏว่าภายในห้องไม่ได้มีร่างของใครอยู่ในนี้เลยมีเพียงแค่ร่างของเนลที่นอนแน่นิ่งซึ่งนั่นมันก็ทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เชอรี่กำลังต่อสู้กับความทรงจำในอดีตของตัวเองและเชอรี่ก็กลับมานั่งที่โต๊ะทำงานของตัวเองในตอนนั้น เชอรี่ได้หยิบรูปถ่ายของเนลในตอนที่สวมชุดเจ้าสาวขึ้นมาดูและเชอรี่ก็วางรูปถ่ายของเนลเอาไว้ในแฟ้มแล้วเดินไปปิดไฟเพื่อเตรียมตัวขึ้นนอนแต่ในตอนนั้นบ้านโมเดลที่อยู่ภายในบ้านของเชอรี่มันก็มีไฟสว่างวาบๆคล้ายกับว่ามันเป็นลางบอกเหตุบางอย่างและตัวซีรีส์ก็ตัดฉากจบเพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเล่าซีรีส์ The Haunting of Hill House จะเห็นได้ว่าซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องผีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเพราะตัวซีรีส์ได้นำเสนอเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวที่ต้องพบเจอกับเรื่องราวอันเลวร้ายในช่วงวัยเด็กที่กลับมากัดกร่อนจิตใจของพวกเขาอีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้ดูเหมือนว่ามันจะมาในรูปแบบการจากไปเพราะตอนนี้น้องสาวฝาแฝดอย่างเนลได้จากโลกนี้ไปแล้วใครที่มีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปพูดคุยด้วยส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่อยากให้กำลังใจแอดมินก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแอดมินเมยงเนสและช่องแมลงหนังได้นะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจากกันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ